สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ครูต่ายก็สิพาไปเบิ่งแห่เทียนเนาะนี่ก็คือขบวนแห่เทียนของเฮานี่คือนางเทียนที่พี่น้องงามบ่แต่ละขบวนก็สิประดับประดาสร้างสีสันให้กับงานนะคะ อันนี้ก็เป็นขบวนบ้านครูต่ายเนาะนี่เนาะเออโอ้เต้นม่วนๆนะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะมื้อนี้ก็มีทั้งเบิดสิบขบวนนำกันนะคะพี่น้องบัดที่นี่ครูต่ายก็ไปพ้อน้องแม่ยิงคนหนึ่งตีกลองพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนหลายจะแม่นเก่งแดดๆแหมเนี่ย ขบวนต่อไปก็ย่างมาพ้อพ่อใหญ่ประยุทธ์กับยายอันนี้โอ้ย <laughs> พี่น้องเบ้าผิดบ่แม่นพ่อใหญ่ประยุทธ์ทหารเออเพิ่นก็เต้นตอดเงาใส่กันอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยม่วนหลายเนาะยายเอ้ยแต่อ่อนซ้อนเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นม่วนมื้อนี่ก็ตัดภาพมาที่โรงทานนะคะพอดีหมู่คู่ตายกลุ่มหมู่คู่ตายนี่ก็ได้เฮ็ดโรงทานนะคะเพื่อแจกจ่ายประชาชนนะคะที่มาร่วมงานนะคะบริการนะคะ อันนี้ก็คือหมู่อีกผู้นึงนะคะนี่นี่เพิ่นมาสร้างสีสันให้กับงานนะคะผลฟ้อนงามๆโอ้ยม่วนหลายพี่น้องเอ้ย ม่วนพุ่นน่ะเต้นเอาแต่ตายเป็น